สุดท้ายแล้วทานแรงต้านของพี่ณัฐประกอบเขาไม่ไหว
คือจริงๆอ่ะอยากทำงานกับนางอ่ะมาตั้งนานแล้วนางก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่นะฮะก็ไม่รู้กลัวอะไรดิฉันมากมายแต่ทีนี้ว่าผมอ่ะคืออยากทำงานกับนางแล้วก็รู้ว่าเราจะทำยังไงได้แต่ก็ก็เข้าใจเหตุผลว่าคือจริงๆอ่ะเขาอยากที่จะซาลูตคนที่เขาเคารพนับถือทั้งช่างแต่งหน้าต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะหลายๆท่านที่ที่เชิญมาเนี่ยป้อมเขาก็ไม่อยากที่จะว่าทำแล้วเอางานตัวเองเข้ามาก็จะดูเหมือนเป็นการแบบว่าเอ๊ะเอาเพื่อนๆมาเพื่อที่จะเอาตัวเองเข้าไปข่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจมากเลยแต่ว่าผมเองเนี่ยก็คิดอีกแง่หนึ่งว่าป้อมเหมือนเป็นตัวแทนของ RAN ถูกไหมฮะทีนี้ในงานนี้ถ้ามันไม่มีงานของป้อมเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนว่า RAN อยู่ที่ไหนจัดอะไรทำไปทำไมคือโดยปกติแล้วเนี่ยไม่เป็นคนทำอะไรต้องมีที่มาที่ไปแล้วก็คิดว่าคนอื่นต้องได้อะไรไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ผมก็เลยคุยว่าในเมื่อจุดประสงค์เข้ามาแบบนี้แล้ว RAN เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่ทำรองพื้นสวยงามมากทำลิปสติกอย่างเงี้ยค่ะเอ่อซึ่งเป็นสีนูดเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเอ่อ RAN เนี่ย character ตัวตนของ RAN เป็นอย่างนี้เนี่ยทำไมผมก็เลยคิดคอนเซปต์ขึ้นมาให้เขาว่าเนื่องมาจากอยากทำงานกับเขานะก็เลยบอกว่าเรามาถ่ายรูปกันเป็นอะไรที่ทำให้มันเกิดเป็นเหมือนตัวแทนเป็นภาพที่เป็นตัวแทนของสินของแบรนด์ขึ้นมาตัวรองพื้นหรือแป้งหรือว่าลิปสติกมูดอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะมันก็เปรียบเสมือน canvas ที่ดีๆหนึ่งอันที่พร้อมที่จะให้คุณเนี่ยใส่ imagination อะไรลงไปก็ได้คุณลองนึกสิว่าถ้าคุณลองพื้นมีรองพื้นที่ดีมีแป้งที่สวยคุณอยากจะแต่งหน้าคุณให้เป็นยังไงก็แล้วแต่เลยอะเพราะว่าถ้าเกิดว่ารองพื้นไม่ดีแป้งไม่เข้ากับผิวพอถึงเวลาที่คุณจะแต่งอะไรมันก็ดูจะผิดไปหมดนะเพราะมันเริ่มต้นจากพื้นฐานที่มันไม่ถูกผมก็เลยคิดว่าเนี่ยเรามาทำอะไรที่มันดูเป็นเหมือนแผ่น canvas คือ RAN เนี่ยเหมือน canvas และดีไซน์เอ่อทั้งแต่งหน้าทุกท่านที่มาเนี่ยนะครับก็จะมีงานที่เหมือนวาดงานของตัวเอง imagination character identity ของตัวเองลงไปบนผืน canvas นี้โดยใช้รองพื้นของ RAN ซึ่งเขาก็ใช้กันจริงๆนะฮะนี่ผมก็เลยเสนอนี้กับนางนางก็ชอบก็เลยเราก็เลยเกิดวันนี้ขึ้นมาว่าเรามาทำแผ่น canvas สวยๆเพื่อจะพร้อมที่ที่ถ้าเกิดใครที่เคยวาดรูปอาจจะทราบว่า canvas มันมีความสำคัญนะฮะเนื้อผ้าสีของมันมันก็จะทำเกิดผลกับการที่เราจะวาดภาพอะไรลงไปทุกอย่างนะครับเหมือนคุณจะสร้างตึกสักหลังคุณก็ต้องมีการปรับพื้นที่มันปรับไม่ดีตึกก็ถล่มอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติก็เลยเกิดงานวันนี้ขึ้นมาคือคอนเซปต์ก็คือแผ่น canvas หนึ่งแผ่นที่สวยงามพร้อมที่จะให้คุณเอา imagination อะไรลงไปก็ได้ก็เหมือนตัวแบรนด์ก็คือ RAN ที่เปรียบเสมือนมีรองพื้นและแป้งที่ดีเข้ากับผิวบำรุงแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าแผ่นหน้าของคุณเหมือน canvas ที่คุณพร้อมที่จะละเลงอะไรลงไปก็ได้นะครับแล้วแต่เลยว่าคนไหนชอบแบบไหนอะไรเงี้ย แป้ง
ที่พี่นัทอยากได้
matte
glow กับ matte ก่อน
ใช่
ได้ครับ
แล้วก็ matte เนี่ยค่อยเติมสีปากนิดนึง
อืม
สีใดสีหนึ่ง แล้วค่อยเข้าไปที่ปากที่หล่อนอยากจะอยากจะผสมสีปาก
แค่นั้นเอง
ทีนี้ถ้าผสมสีปากนำเสนอไม่รู้ว่าเธอคิดว่ามันจะแฟนตาซีไปไหมคือผสมสีปากคือถ้าเธอผสมสีปากอ่ะมันไม่มีใครเคยผสมสีแก้มมาก่อน
อ๋อ
อย่างมากก็สองสีถ้าเธอปัดให้ได้สามสีเหมือนสีปากเนี่ย
คนชอบ ใช้กับฟองน้ำนะคะ ผิวนางแบบก็จะแบบเป็นแบบเม็ดเม็ดสิวๆนิดนึง ปกติเราจะผสมกับ Luminator ก่อนใช่ปะอ่ะผสมก็ได้ มันจะได้เป็นแบบ texture ที่มันแบบทันสมัย นะคะ Luminator มันก็จะกลายเป็นรองพื้นที่มีความฉ่ำวาวผสมกับ gel base เพราะว่าคนที่เป็นสิวอย่างเงี้ยสิวมันจะมีความมันอยู่แล้วไอ้ตัว gel base มันก็จะช่วยควบคุมความมัน แต่ในขณะที่เราปกปิดแล้วเราก็ยังอยากจะได้ในส่วนของงานผิวก็ต้องใช้ step นี้ไอ้ตัว gel base เนี่ยมันจะช่วยทำให้รองพื้นติดแน่นทนนาน เพราะว่าเวลาคนเป็นสิวเวลาเขาระหว่างวันเนี้ยผิวหน้าเรามันจะผลิตน้ำมันเพื่อที่จะขับหรือช่วงป้องกันผิวตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ gel base เนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวรองพื้นอะติดยาวนานและที่สำคัญคือ มันจะช่วยเอ่อคงความชุ่มชื้น ให้ผิวเรายาวนานทั้งวัน แล้วก็รองพื้นติดแน่นทนนานทวีคูณ ลองดูนะครับ ฟองน้ำนี่ก็ปลายตัด เวลาเราใช้ cushion เราจะบอกว่าอุ้ยลง cushion แล้วมันเนียนเนียนเนียนจริงๆไม่ใช่ ที่มันลงง่ายเพราะว่าฟองน้ำมันแบบแบน และอันเนี้ยมันก็การทำงานเหมือนกัน เวลาเรา tap ลงไปมันก็จะได้ความเนียน pigment สีมันก็จะติดดี เดี๋ยวนี้นอกจากเอ่อคุณภาพของรองพื้นแล้ว ไอตัวอุปกรณ์ที่จะทำให้ตัวรองพื้น หรือว่า makeup ต่างๆ ติดมันก็สำคัญ อย่างฟองน้ำอะถ้าเลือกใช้ดีๆ มันก็ช่วยทำให้ เรารองพื้นได้ง่าย มากยิ่งขึ้น มันจะต้องปกปิดสำหรับเอ่อคนที่เป็นสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ย วิธีการก็คือเราต้องเลือก texture ให้มัน ไม่ดูเป็นแป้งไม่ matte เกิน แล้วก็มีความชุ่มชื้นนิดนึง เพราะว่า อีความชุ่มชื้นน่ะต่อให้มันปกปิด แต่ถ้ามันมีความชุ่มชื้น มันก็จะมี texture ของความฉ่ำวาว มันก็จะดูเป็นงานผิวไม่ดูเป็นงานแป้งนั่นเอง ต่อให้เราปกปิดหนา แต่ว่าในส่วนของ texture ในเรื่องของความชุ่มชื้นที่เราลงไปอ่ะ มันก็จะทำให้ดูมัน ดูเป็นธรรมชาตินั่นเอง นะครับจะสังเกตว่าไอ้พวกรอยสิวเม็ดเล็กๆเนี่ยจะหายไปเลย แล้วเราก็ค่อยๆบิวทีละชั้น เราจะไม่แบบบุ๊บทีเดียวปิด เพราะว่านี้มันเป็นงานถ่าย texture นี่ก็ต้องค่อยๆบิวต้องให้น้อยที่สุด แล้วก็ปกปิดที่สุด เพราะฉะนั้นการบิวทีละชั้นก็เป็นการเพิ่มการปกปิดทีละนิดทีละนิดนั่นเอง วิธีนี้มันจะทำให้รองพื้นจะปกปิดส่วนที่มันจะต้องปกปิดเท่าที่จำเป็นนั่นเองไม่ไม่ไม่ over จนเกินไป มันก็จะดูเป็นธรรมชาติ แล้วเวลาเราลงไปอีกหนึ่ง layer เขาก็จะ setting ของเขา เพราะเราจะไม่ลงแบบทีเดียวบุ๊บในปริมาณที่เยอะ อย่างอันเนี้ยอย่างถ้าสมมติว่าผิวไม่มีอะไรปกปิดอาจจะลงน้อยมาก แต่ครั้งนี้มีมีเขาเรียกงานเนี้ยมีการแก้ปัญหาแล้ว ในโจทย์ที่บีฟมาคือรองพื้นที่ดูเป็นงานผิว แต่คำว่ารองพื้นมันก็คือการใส่ผิวที่สองลงไป ก็คือเราต้องแต่งให้มันดูเหมือนผิวจริง ผิวจริงคนเรามันก็คือจะถามว่าเอ้ยงานผิวมันคืองานลงรองพื้นเปียกมันก็ใช่ทำไมถึงมันต้องลงรองพื้นให้มันดูเปียกแล้วมันดูเป็นงานผิวจริง เพราะว่าผิวคนเราจริงๆมันมีความชุ่มชื้นอยู่นั่นเองนะครับ มันจะไม่ matte มาก แต่ความ matte มันก็จะช่วยได้อย่างบางทีแบบไอตัวที่พวกรอยนูนต่างๆเนี้ยมันก็จะเป็นการแบบทำให้ลดการรับแสงของความชุ่มชื้นนั่นเองในงาน matte มันก็จะช่วยลบไอพวกรอยเม็ดรอยอะไรได้ ก็ต้องเลือกตัว product แต่อันเนี้ยพี่ณัฐเขาบีบมาว่าเขาอยากได้ texture ที่อันแรกที่ดูมันเป็นผิวมีความชุ่มชื้น ไม่มีความ matte อีกอันหนึ่งมีความ matte เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซตตัวรองพื้นให้มันอยู่ตั้งแต่ทีแรกโดยที่ไม่ต้องลงแป้งนั่นเอง
ไม่อันเนี้ยมันมันเนี้ยบไปไง อยากอยากจะลองแบบว่าเอามือรวบง่ายๆก่อน มันจะได้แบบ modern ขึ้นพี่กลัวว่ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
มันเป๊ะไปเนาะ
มันจะคลาสสิก ไป เพราะหน้าเขาก็คลาสสิก สไตล์เขาก็คลาสสิกมันเดี๋ยวมันจะคลาสสิกไป ให้มัน modern ร่วมสมัยหน่อยฮะ เราจะได้ขายได้หลาย target
อันเนี้ยถ้าพี่ณัฐอยากให้มันแบบ
อันนี้คือยังไม่ลงแป้งถูกป่ะ
ยังไม่ลง แต่ถ้าอยากให้ฉ่ำวาวหรือมีไอ้ความวาว ก็จะเพิ่มได้อีก
เดี๋ยวขอดูในไฟก่อนนะ
ได้ เราก็ใช้รองพื้นรันเบอร์สามนะคะ จุ่มกับแปรงค่ะ แล้วเราก็มาปัดตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวพี่ป้อมดูก่อน ในส่วนของขนตาจริงๆอ่ะเราจะมาปัดก็ได้ แต่เดี๋ยวอยากจะดูว่าถ้าเกิดในกล้องอ่ะแผนที่คิดไว้ถ้าในกล้องแบบอันนี้มันดูโดดแล้วมันไม่เข้า จะเอารองพื้นมาปัดเป็นมาสคาร่าแทน มันจะได้เป็นสีนูสของรองพื้น อย่างที่บอกว่าอย่างงานเนี้ยพี่ป้อมอ่ะบอกพี่นะว่าโอ้เราไม่อยากทำเพราะว่า เดี๋ยวจะกลายเป็นเรามาแต่งหน้าแล้วแบบมาประชันกับรุ่นพี่ เราก็เลยเอาแบบเรียบเรียบ plain plain ไป เดี๋ยวหนูดูก่อนนะพี่นะพอดีคิ้ว
ยาวยาว
คิ้วเลยปัดเป็นเป็นสีของไอ้รองพื้นไปหมดเลย
ค่ะ ต้องปัดใหม่
แต่เดี๋ยวขนตาหนูดูก่อนพอดีมันอยู่กับสีตาแล้วสวยแต่ถ้า
ทำเลยก็ได้นะไม่ต้องดู อยากทำอะไรทำเลย ไม่ต้องดูก่อน
อยากดูในกล้องก่อนพี่
อ๋อดูในกล้อง โอเคโอเคได้ได้ได้
ใช่ใช่ ถ้าถ้าอันเนี้ยเดี๋ยวตา
เอาให้ดู happy อะค่ะ
แต่ดูว่าสีขนตากับสีตานางก็สวยดีมันจะได้มีอะไรไอ้นี่บ้าง
ได้ค่ะ
แต่ถ้าไม่นี่ก็ อาจจะปัดขนตาเป็นสีเดียวกับขนคิ้วก็สวยดีก็เป็นงานรองพื้น
ได้ค่ะ
บางจุดบางจุดเซตได้ก็เซต อย่างอีจุดที่ต้องขยับแต่เราก็ต้องเซตแบบเบาๆเราก็ต้องแบบจริงๆก็ใช้ได้หมดค่ะตำรวจไม่จับก็ใช้ได้ ตำรวจไม่จับเราก็โอเค
เมื่อก่อนก็เธอเด็กมาไม่ตังค์ซื้อลิปโนก็ทำตรงนี้แหละ
จริงสมัยก่อนก็ฉันก็ใช้อย่างนี้
หาซื้อไม่ได้หรอกเมื่อก่อนนะ เนี่ยไว้บาง
มันไม่มีใครทำไม่ได้หาซื้อไม่ได้
ผสมถูกก็สวยผสมผิดก็อมดิน
อืม
จริงๆเมื่อก่อนเนี้ยทำ
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Beautiful I love
See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip.
มันควรจะเป็นเบจมีเนื้อให้ดูเป็นปากอะเหมือนถ้าหล่อนจะ draw
ผิวปากจริง
ใช่ ถ้าหล่อนจะ draw ปากเงี้ยหล่อนถึงเห็นปากเราต้องทำใส่ใส่สีให้มันมีเนื้อเนื้อปากงั้นนะ
อืม
แต่เป็นนูดเนื้อสีนูด
เป็นผิวผิวปากใช่ไหมพี่
คน ใช่ใช่ทีนี้ขนตาแล้วแต่เธอแต่ว่าขนตาขนคิ้วแล้วแต่เธอ จะปัดขนคิ้วเพิ่มก็ได้ให้ natural ขึ้นหรือ
คือถ้ามันเป็นขนคิ้วจริงมันก็จะกลายเป็นหน้าธรรมชาติเลย
ธรรมดาไปใช่ไหม
ค่ะหน้าธรรมชาติไปเลยแต่ถ้า
เข้าใจ get งั้นขอแค่ปากให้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 นูดขึ้นให้เป็นสีเบจ
ได้ค่ะ สีนาง
แทนชมพูให้มันชมพู
ค่ะโอเคไอเย็น
Oh, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
แต่ก็ you have to แต่ว่า พูดนะพูดนะ
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want,
งั้นได้ ล่ะ
and I pray.
เอา
เป็น matte หรือว่าเป็นปาก
เป็นปากไอ้ matte เอา
ปาก
matte ก่อน
เป็นอย่างนี้แต่เป็น matte เนาะ
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยปากกับแก้ม
ได้ค่ะ
นะคะเราก็ใช้แป้งรัน ซึ่งถ้างาน matte เนี่ยจะค่อนข้างทำได้ดี เพราะว่าอีตัวแป้งฝุ่นตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบหยุดความมันวาวทุกชนิดได้ดีมาก คือผิวหน้าเราเนี่ยนะ ถ้าสมมติว่าไม่มีน้ำมันหรือมีความมันวาวแบบกำลังพอดีเนี่ยโอ้โห makeup จะติดทนนาน ซึ่งอีแป้งตัวเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ แล้วมันจะดีสำหรับคนที่แบบรูขุมขนกว้าง แต่เวลาลงรองพื้นปิดเยอะๆ มันจะเน้นรูขุมขนตัวนี้คือ หายไปเลย มันจะเนียน matte ไปหมด ลูกก็ ขนาดเราลงตัวนี้ไปใช่ป่ะ เดี๋ยวไม้เด็ดมันจะเป็นแป้ง Original Plus ที่สำหรับลงไปแล้วปุ๊บ โอ้โห ผิวจะเป็นแบบ canvas เลย แล้ว matte แบบงานผิวไม่ได้ matte แบบงานแป้งและก็รองพื้น เสร็จแล้วต้องเจอตัวนี้ค่ะ จบเลย จะบอกว่า เบอร์หนึ่งก็คือตอนนี้ก็คือหมด สิ่งที่มันจะ Amazing อ่ะ อยากให้ในเดี๋ยวกล้องอ่ะไปถ่ายดูในจอ คืออันเนี้ยปกปิดได้ดีละ เมื่อกี้มันยังแบบเพราะความฉ่ำวาวหรือความมี moisture มันยังเน้นในพวกรอยนูนใช่ป่ะ แต่พอเราลงตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันเนียนเรียบไปหมด ฝั่งนี้นิ่งแบบอย่างเรียบอ่ะ อันนี้ใช่ไหมคะเราก็หวังผลที่จะแบบว่าให้เห็นเป็น texture แป้ง วิธีการลงแป้งเราก็จะลงให้แบบมันมีฝุ่นลอยตัว ลองดูว่า เนี่ยพอมันรองพื้นแล้วผสมกับแป้ง All Plus ไปเนี่ย จะปิดค่อนข้างได้แบบเกินร้อย แต่เนื่องจากอันนี้มันเป็นงานถ่ายแฟชั่นเนาะ แต่ถ้าสมมติว่างานใช้ชีวิตจริงเนี่ยสำหรับคนที่จะต้องมีปัญหาเรื่องปกปิดเยอะๆเนี่ยพี่ป้อมว่าวิธีเนี่ยเอาอยู่ แต่งเย็นน่าจะอยู่ถึงตักบาตรเช้าโคตรเลย ได้เลยจ้ะ อ่ะโอเค insert ในส่วนของลิปเนี่ยมันก็จะต้องแบบโอ้คือจริงๆนะไอ้พวกลิปเนี่ยมันก็แล้วแต่ทา แต่อันเนี้ยมันเป็นงาน exhibition การทามันจะต้องแบบ มันอาจจะไม่ต้องแบบทาเหมือนที่เราใช้ทุกวันประจำอะไรเงี้ย แต่ก็มันก็สามารถเอาไปใช้ ใช้ในการแบบใช้ในชีวิตประจำวันได้เอาไป apply กำลังไล่สีอยู่ มันไม่ได้ง่ายนะคะ แค่ทาสีสีเดียว ให้มันมีอะไร เอาแก้มเลยเหรอ
แก้มเลยไงก็ที่บอกว่าเป็นแก้มสามสีไง
สีเดียวกับอันนี้เนาะ
เออสีเดียวกันนี้แต่ว่าไม่ต้องเข้มเท่านี้ก็ได้แต่ถ้ามันเห็นว่ามันมีเฉดไล่สามสีอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเอาสีลิปนั่นแหละทำแก้มไปเลย แบบ request สีเดียวกันกับแก้มทำไงดีวะ อ๋อ นี่ไง
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะครับ
อ่ะ การทำงานมีแต่คำว่าได้ค่ะ แม่เป็ดสอนมา จริงๆ ตั้งแต่เล็กทำงานมา มีแต่คำว่าได้เท่านั้นค่ะ เวลาแบบผู้ใหญ่สั่งให้ไป แต่เวลามันลงลิปใหม่อ่ะ มันจะมีความชุ่มชื้นของลิปใช่ป่ะ แต่คุณท่านเขาสั่งมาว่าเป็น matte เราก็ลงไปก่อน
แล้วแป้งกบ
ถูกต้อง เทคนิคเราแบบเลิศไอ้กรณีเนี้ยสำหรับคนที่แบบเป็นหน้าเป็นเม็ดเป็นสิวอะแต่เวลาปัด blush on แล้วมันจะเน้นเม็ดเน้นอะไร ก็ใช้วิธีในนี้ได้เหมือนกัน แต่คราวนี้เวลาปัดเราอาจจะปัดเป็นแนวที่เหมือนไม่ได้แบบเป็นแนวแบบปกติธรรมดา เราก็ปัดลง โหแม่ผมสวยมากแม่ฮูก
หรือว่าเราจะไปทำ
นะคะใช้จีไม่จกตา ปัดแก้มดิ่ง หูหน้าชีสวยมากอ่ะ พอ บางมุมชีเหมือนคริสตี้ทริงตันเนาะ you know แต่ถ้าแต่งไม่ดีก็ลดแก๊สระเบิดนะ ตรงเนี้ย เวลาไอเนี้ยเราก็จะปัดแก้มให้มันแบบโอเวอร์ขึ้นมานิดนึง เพราะเดี๋ยวเวลาเรา ทำแป้งให้เป็น matte ปุ๊บทุกอย่างมันก็จะ drop ลง อ่ะก็มาดูค่ะ แป้งเรานี่สุดวิเศษนะคะ กลายเป็น matte ละ ลากดิ่งลงมาเลยได้ไหม
นะแล้วเธอลบอันนี้ฉัน ตอนนี้เธอขึ้นมาถึงนี่ใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ไม่เอาดีกว่า
ได้ค่ะ
อันนี้ไม่เอาแต่เพิ่มน้ำตาขึ้นหน่อยนึง เพื่อหน้ามันจะ คือจริงๆงานนี้เนี่ยผมให้ช่างแต่งหน้าทุกคนรวมถึงแรนแล้วก็คุณป้อมเนี่ยเป็นนางเอกคือผมเองเนี่ยทำงาน exhibition เนี้ยเพื่อเซิร์ฟคนทุกคนเพื่อจะให้เห็นทุกคนได้เห็นคือคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่ที่จะทำให้งานของแต่ละคนเนี่ยมันเปล่งประกายมากที่สุดคือทำให้เขาดูสวยงามพึงใจแล้วสื่อสารได้มากที่สุดเพราะว่าสำคัญอยากที่จะให้มาดูคืออยากให้มาดูเนี่ยแหละครับว่าไม่เคยทำจริงๆบอกตรงๆว่าไม่เคยทำอะไรที่ตัวเองไม่ถึงขนาดเรียกว่าเงินซื้อไม่ได้นะฮะแต่ว่าไม่ไม่ทำอะไรที่ตัวเองไม่ชอบหรือไม่คิดหรือไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าก่อนทำก็เอา แรนมาลองใช้ดูมันก็มันก็ดีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อคุณก็จะได้เห็นแคนวาสที่สวยงามและงานศิลปะอันสวยงามของ makeup artist ทั้ง เจ็ด ท่านนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ของ RAN ที่มันดีด้วยมาลองใช้กัน แล้วก็มาดูว่า งานศิลปะบนผืนแผ่นหน้าของคนเนี่ยเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย
ก็เชิญไปดูเลยว่า สิบเอ็ดถึงสิบแปด เดือนกรกฎาคมนะครับ ที่ เอ็ม ควอเทีย แล้วจะรู้ว่าโอ้เหตุผลที่พี่ณัฐแบบพี่ป้อมต้องทำเนี่ยมันคืออะไรหูเขา present ออกมาคือเออแล้วพอพี่เขาบอกมันก็ใช่จริงๆ มันเป็นเรื่องของงานศิลปะ มันเป็นเรื่องของงาน present มันเป็นเรื่องของงานเล่าเรื่อง ใครที่อยากรู้ว่าเวลาทำงานแล้วเล่าเรื่องไปดูได้เลย วันนี้ก็ happy มากนะกับผลงานก็คือเราบอกตั้งแต่แรกแล้วถ้าจะทำจะไม่ไปฟาดจะไม่อะไรที่มันดูแล้วเราจะไปไปแข่งกับรุ่นพี่หรือหรือหรือเป็นอะไรที่เป็นงานประเภทเดียวกันในการโชว์อะไรเยอะเราก็จะเน้นขายของขายแป้งรัน ขายรองพื้นรันขายลิปสติกรันอะไรประมาณนี้มากกว่า ก็เดี๋ยวลองดูมันก็เป็นเหมือนเป็นการปูปูปูทางในการเล่าเรื่องที่จะเข้าไปดูผลงานของรุ่นพี่ๆอีกทีหนึ่งในวันนี้